หืม ใครดื้อ ดื้อไม่พาไปหรอก
อยากให้โรตัส
ไปทำไมโลตัสอ่ะ โลตัสไม่มีหรอกที่เนี่ย ที่นี่มีแต่เซเว่นไม่มีโลตัส
โรตัส
โง่งงเงอีกป้าพาไปเซเว่นโอเคไหม เดี๋ยวพาไปเซเว่นเดี๋ยวรอบีเอ็มก่อนรอบีเอ็มก่อนลูกเดี๋ยวบีเอ็มมา งงเง อืมใครเนี่ย เออเดี๋ยวไปเซเว่นลูก ไปหรือเปล่าเซเว่น โลตัสมันปิดแล้ววันนี้ โลตัสมันปิดแล้ววันนี้ โลตัสมันปิดแล้วมีแต่เซเว่นไม่ต้องมาทำเป็นแกล้ง จะไปเปล่าเซเว่นอ่ะ ไม่ไปเซเว่น จะไปไหน โลตัสมันปิดแล้วอ่ะวันนี้ อืม เดือน